ไทยแฟรนไชส์ทีวี ดอท คอม สาระดีๆ วาไรตี้ธุรกิจสำหรับ เอส เอ็ม อี และแฟรนไชส์
เลือกนะคะคือท่านมีโอกาสในการตัดสินใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดย concept เนี่ยของเซเว่นเองก็พยายามที่จะ จัดหาร้านที่ท่านสามารถไปบริหารไปดูแลได้สะดวกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นใกล้ๆกับที่พักท่านในพวกนี้
ค่ะ
ครับ
หมายความว่าอย่างเมื่อกี้เราแอบคุยกันก๊อฟอยู่กาญจนบุรีก๊อฟอยากเปิด
ครับ
ของพี่สุรศักดิ์ก็คือต้องดูว่า ที่ในเมืองกาญเนี่ยมันมีกี่สาขาแล้วและตรงไหนที่มันพอที่จะให้ก๊อฟไปสามารถบริหารได้
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดบ้านก๊อฟอยู่ห่างไปหกสิบโลอย่างนี้ก็อาจจะไม่ควรหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ก็อาจจะอาจจะได้นะแต่ต้องถามก๊อฟว่าเอ๊ะก๊อฟมีแผนจะไปหาที่อยู่แถวๆนั้นไหมเพราะว่าการดูแลธุรกิจที่เปิด
หรือว่าถ้าเกิดว่าเรา ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากนะคะแต่ท่านมีเวลาในการทุ่มเทแล้วการดูแลเนี่ยมันอยู่ในเรื่องของตัวระบบอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือในเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีเวลาเข้าไปดูแลบ่อยเหมือนกัน
อ
นะครับเพืราะว่าเซเว่นเองมีระบบก็จริงแต่คนที่เป็น
ม ค่ะ
operate หลักก็จะเป็นตัวแฟรนไชส์ซี่เองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องเหล่านี้เนี่ยเซเว่นเองก็จะมีการอบรมมีการให้ท่านเข้ามาเรียนรู้อะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็
เอ่อเข้าไปอบรมใช้เวลานานไหมคะ
ใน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 การอบรมนี้ ในหลักสูตรเนี่ยก็ประมาณเกือบเดือนหนึ่งคือสามสิบวัน
ต้องเป็นตัวเจ้าของเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้ตัวเจ้าของเลย
ค่ะ
แล้วให้ลงในการอบรมเนี่ยให้ลงไปปฏิบัติงานร้านจริงๆเลยค่ะ
ประหนึ่งว่า
ก่อนที่จะเข้าไปทำเนี่ยคือ เซเว่นเองเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมฮะเขาแบ่งเป็นสามกะคุณก๊อฟถ้าแบ่งสามกะเนี่ยมันจะต้องมีบรรยากาศในการทำงานตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
ตอนกะเช้า
เช้า
กะบ่ายใช่ไหมแล้วกะดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะในขณะเดียวกันตัวแฟรนไชส์ซี่เองก็จะมีประโยชน์ว่าได้มีการเตรียมความพร้อมตัวเองไปด้วยนะฮะในการที่จัดการจริงๆตรงนี้เป็นเป็นเป็นถือว่าเป็นโน้ตฮาวหลักของเซเว่นเองเหมือนกันนะฮะ
บ่ายแล้วก็ตอนดึก ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะจะเป็นในลักษณะแบบนี้แต่ process ขั้นตอนในการพิจารณาเนี่ยอาจจะรวมถึงตอนเปิดร้านเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนิดนึงประมาณเกือบ
ค่ะ
สามถึงสี่ เดือนนะฮะ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะยิ่งถ้าเป็นคุณเป็นเจ้าของสถานที่อาจจะเพิ่ม process การที่เราต้องไปดูสถานที่
ค่ะ
location หรือตัวตึกของของของลูกค้าด้วย
อื
ครับ
ม คือหลักๆก็คือเราต้องเป็นเมนนะคะคือต้องทำเป็นทุกอย่างในยามที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรกระทันหันขึ้นมาเช่นเด็กลามาไม่ครบกระทันหัน เราก็ต้องทำเป็นหมดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ถูพื้น สต็อก
ก็คือคุณจะต้องเป็น
ไหม
สอนคนอื่นเป็นด้วยก็ในเรื่องของการ
ค่ะ
training อะไรพวกนี้ค่ะต้องสอืนลูกน้องในร้านให้ได้ในภาวะแบบนั้นนะคะ
อ ม ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ
ฉะนั้นคืออย่างภาวะวิกฤตที่ผ่านมาเรื่องลงเรื่องน้ำอะไรพวกนี้ค่ะก็ต้องยอมรับว่า
ค่ะค่ะ
ทั้งตัวแฟรนไชส์ซี่เองทั้งลูกน้องของแฟรนไชส์ซี่เองเนี่ยเขาก็มีระบบการจัดการที่แก้ไขปัญหาได้ได้ดีมากๆโดยบริษัทเองก็บอกโอ้ทึ่งเหมือนกันนะว่า
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราให้องค์ความรู้ต่างๆเข้าไปแล้วเนี่ยในการปรับตัวในการปรับให้เข้ากับภาวะสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็ปรับตัวได้ดีอะค่ะเห็นได้ว่าอย่างปัจจุบันนี้อย่างน้ำ
ค่ะ ค่ะ ซึ่ง
พอ ลดไปแล้วใช่ไหมฮะร้านเซเว่นเองก็พร้อมเปิดโดยทันทีนะฮะนี่คือสิ่งเนี้ย
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
นะฮะเป็นสิ่งที่ได้เห็นอย่างชัดเจนว่าเออไม่เท่าไหร่แต่ถ้าโอเคมันท่วมเกือบจมแล้วเนี่ยมันต้องมีการปรับปรุงร้านอีกทีนึงเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ก็คือมีระบบปฏิบัติการที่เราฝึกสอนให้กับตัวแฟรนไชส์ซี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยที่เหลือเขาไปต่อยอดกันเองได้ที่ยังคงอยู่ในระบบของเราด้วยนะ
ใช่ ครับ ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
นั่นคือในส่วนของ เซเว่น-อิเลฟเว่น มาทางด้านนี้บ้างค่ะคุณอมรค่ะ
ครับ
แนะนำแนะนำเป็นตัวไหนดีคะเป็นเชสกิลดีหรือว่า
ถ้าถ้าถ้าแฟรนไชส์ Chester's นะครับ
ค่ะ
ก็โดยปกติเราจะลงทุนสาขาหนึ่งประมาณสักห้าถึงหกล้าน นะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนแฟรนไชส์ซีที่ที่เราคัดเลือกนะครับ
ค่ะ
ก็เราไม่ได้คัดเลือกเฉพาะที่เป็น นักลงทุน
ค่ะ
ซึ่งใกล้เคียงกับทางเซเว่นนะครับก็ต้องมา
ค่ะ
operate ด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าแฟรนไชส์ซีท่านใดเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำธุรกิจอาหารแล้วนะครับหรือว่าเป็นธุรกิจบริการที่ใกล้เคียงกันเนี่ยเราก็จะพิจารณาก่อน
อ๋อ
นะครับนอกจากเรื่องของเงินออมนะครับเรื่องของ
ค่ะ
location
ค่ะ
นั้นถ้าท่านใดก็ตามนะครับมีประสบการณ์เรื่องของ ธุรกิจค้าปลีกเราก็พิจารณาเป็นภาษีครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใกล้เคียงกันครับ
ใกล้เคียงกันเลยแล้วถ้าเกิดเป็นตัว CP Food Market
อ่าฟุตไม่
ตอนนี้เพิ่งเห็นบอกว่ายังไม่ยังไม่ค่อย
ยังยังไม่ได้ขายแฟรนไชส์ครับ
ยังไม่ได้ขายเหรอคะอ๋อ
ครับ ครับก็คิดว่า น่าจะประมาณสัก
เร็วๆนี้
ปลายปลายปีนี้นะครับน่าจะเซ็ตเรื่องของแฟรนไชส์ได้
ค่ะ
นะครับ
นะคะทีนี้เรื่องของการลงทุนเมื่อกี้คุณพี่อมรบอกไปแล้วว่าถ้าเป็น Chester's Grills อยู่ที่ประมาณห้าถึงหกล้านแล้วของเซเว่นล่ะคะ
ห้าถึงหกล้าน
ของเซเว่นเองต้องรูปแบบการลงทุนที่ที่ต่ำสุดนะฮะต้องต้องเพราะว่าทางนี้เขาเยอะไปแต่จริงๆแล้วอยู่ในเครือ
ค่ะ ค่ะ
CP เหมือนกันใช่ไหมฮะเอ่อ เอ่อของเซเว่นเองต่ำสุดก็คือหนึ่งล้าน ห้าแสนนะครับในรูปแบบการลงทุนที่เราเรียกว่าเป็นรูปแบบ
ค่ะ
Type B ซึ่งสามารถ คุยรายละเอียดกับ น้องๆที่บูธแปดสิบแปด
ค่ะ
แปดสิบเก้า ได้นะครับอันนี้คือต่ำสุดเป็น
ค่ะ
type ส่วน type C ที่สูงที่สุดก็ประมาณเกือบสามล้านก็สองล้านเจ็ดนิดๆอะไรแถวนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะฮะประมาณนี้
คือตัวนี้ต้องไปเลือกกันเองว่าเรามีกำลังเท่าไหร่
ใช่ครับ
แล้วก็ เขาก็จะพิจารณาผู้บริหารด้วย
ฮะ
ใช่ไหมคะส่วนหนึ่ง
แต่ในแต่แต่ตัวหลักๆที่เป็นเงินสดไอ้ตัวนี้เป็นฝากค้ำประกันคือรวมอยู่ในนี้ด้วยนั่นก็คือหมายถึงว่าถ้าท่านไม่ทำธุรกิจแล้วนะฮะอาจจะสิ้นสุดสัญญาหรือเลิกก่อนกลางคันหรืออะไรเหล่านี้ฮะก็สามารถได้เงินส่วนนี้คืนไป
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ คือว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทหนึ่งล้านเป็นเงินค้ำประกันเป็นเงินประกัน
ใช่ครับ เป็นเงินประกัน
นะคะอีกห้าแสนเรียกว่าเป็นเงิน
เป็นค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ค่าแฟรนไชส์ฟรีอะฮะกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายพวกวัสดุสิ้นเปลืองหรือค่าการเตรียมการเบื้องต้นนะฮะ
ค่ะ หมายความว่าหนึ่งล้านห้าแสนนี่คือจัดร้านสวยงามแบบที่เราเห็นเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ฮะ
คือเรามีหน้าที่เข้าไปบริหารได้เลย
ฮะใช่
แล้วสัญญากี่ปีคะ
รูปแบบไทยดีนี้ใช้ได้สัญญาหกปีค่ะ
หกปี
ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ก็สามแสนห้าแต่ถ้าเป็นไทยซีนั้นเนี่ย
ค่ะ
สามารถเปิดได้สิบปีค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ห้าแสนบาท
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ
หมายความว่าครบกำหนดหกปีเราไม่ทำต่อเราก็ได้เงินคืนด้วย
ใช่ครับ ครับ
อ๋อ เห็นไหมคะไม่เยอะ
ญาตขออนุญาตถาม
ค่ะเอาแอบถามกันเองได้ค่ะ
แล้ว ไทยสี่นี่ลงทุนประมาณเท่าไหร่
ไทยซีก็
อันนี้อยากรู้
ไทยไทยเขาเรียกว่าอวยกันนะ
ค่ะค่ะดีค่ะดีค่ะ
ไทยซีเนี่ยไทยซีเนี่ย เป็นรูปแบบที่เปิดใหม่นะฮะก็คือถ้ากรณีท่านมีลูกค้ามีสถานที่อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ใช้เงินลงทุนเนี่ยก็ประมาณสองล้านเจ็ดนะฮะสองล้านเจ็ดแต่เป็นเงินสดฝากพลิกค้ำไว้เก้าแสนนะฮะก็ประมาณสองหกแปดนะฮะแต่ผมเอาเอาแบบเหมารวมไว้เผื่อว่ามันมีบางส่วนที่เป็นเงินสำรองหมุนเวียนที่ท่านจะต้องมีอาหารในเบื้องต้นนะครับนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยจะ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 ให้แต่ว่าส่วนที่แบ่งกันก็คือในเรื่องของผลตอบแทนหรืออะไรเหล่านี้ฮะจะต่างกันอายุสัญญาต่างกันแต่หลักในการ
ค่ะ
ระบบหรือในการ อบรมหรืออะไรก็ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
คือเหมือนกับปัจจุบันเนี่ยถ้าท่านไม่ได้มีญาติไม่ได้มีเพื่อน เป็นแฟรนไชส์ซี่ของเซเว่นก็จะไม่ทราบใช่ไหมฮะว่าร้านไหนเป็นร้านบริษัทร้านไหนเป็นร้านแฟรนไชส์
ค่ะ ใช่ ใช่
จะไม่จะไม่ทราบเลย
ค่ะ
แต่ถ้าสังเกตนิดๆเนี่ยอาจจะรู้ว่าค่ะเพราะเพราะว่าร้านบริษัทอาจจะเป็นแบบผู้จัดการอาจจะเด็กๆอะไรเหล่านี้อ๋ออย่างเงี้ยครับ
ต้องสังเกต ใช่ใช่ ก็เคยเจอพนักงานเซเว่นเป็นอาม่า ใส่ชุดชุดเซเว่น
อ่านั่นค่ะแฟรนไชส์ซี่ของผมเลยแหละ
ค่ะ ใช่แล้วก็เนี่ยถ้าซื้อเท่านี้จะได้สแตมป์เพิ่มแนะนำดีมาก
ครับ
นะคะแนะนำดีมากแล้วเราก็แบบเอ๊ะเซเว่นเขารับพนักงานอายุเท่านี้ด้วยเหรอ <laughs> ที่ไหนได้เป็นเจ้าของนะคะเป็นเจ้าของเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว
ผมผมเคย
เคยเจอไหมคะ
เคยมีคำถามมีคำถาม
ค่ะ
ว่าไอ้ร้าน Chester's Grills สาขาสาขาไหนของแฟรนไชส์
ค่ะอันไหนเป็นของบริษัท
สาขาไหนของบริษัท ซึ่งเราดูไม่รู้
ใช่
และโดยปกติธุรกิจแฟรนไชส์ก็ห้ามรู้นะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
อืม
เพราะว่า คือบริการต้องบริการเท่ากันหมดนะครับ
เดี๋ยวมันจะเสียการบริหาร ค่ะ
ก็มีเทคนิคนะครับถ้ามีพวกเครื่องรางของขลัง ครับใกล้ๆครัวเนี่ยอาจจะเป็นร้านของแฟรนไชส์
นี่เป็นข้อสังเกตนะฮะ
มีมา มาบอกความลับกันซะอย่างนั้น
ครับ
นะคะเออแล้วทีนี้เอาในส่วนของทาง Chester's Grills ล่ะคะเงินลงทุนเยอะมีมีลักษณะคล้ายๆแบบเซเว่นไหมคะ
อาจจะ แบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นเงินลงทุนนะครับก็คือทุกอย่างจะเป็นเงินประกันการเช่าก็ดีเรามองแฟรนไชส์ซีว่าเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายที่เราใช้นี่ก็ก็ก็เหมือนกับเรา หาพนักงานสักคนหนึ่งหรือหา
ค่ะ
ผู้ร่วมทุนสักคนหนึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจสำหรับเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับนโยบายที่เราใช้ก็คือสรรหาพัฒนารักษาไว้แล้วก็ใช้ประโยชน์นะครับสรรหาก็คือเหมือนกับตอนแต่งงานนะครับเห็นคุณก๊อฟหน้าตาดีนิสัยดีก็เข้าไปจีบเขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับดูว่าเข้าเข้ากันได้
อ่า
นะครับก็มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับแล้วเราก็พัฒนาร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่คุณสุศักดิ์สุศักดิ์บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นะครับเราก็จะมีการอบรม
ค่ะ ให้ความรู้
ประชุมให้ความรู้ประชุมกันบ่อยๆนะครับ
ฝึกซ้อมมีสอนทักษะมีเทคนิคให้ค่ะ
ครับ นะครับก็พัฒนาร่วมกันนะครับแล้วก็พยายามอยู่ร่วมกันของเรานี่แฟรนไชส์ซีที่หมดอายุสัญญาสิบปีแล้วต่อรู้สึกจะ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โห
นะครับต่ออายุไปอีกสิบ
ค่ะ
สิบ สิบปีอีกประมาณสัก
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ร่วมกันและสุดท้ายเนี่ยเราเองก็ได้ประโยชน์กับแฟรนไชส์นะครับแคมเปญหลายๆอย่างอย่างไอเดียเรื่องของร้านกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มต้นจากแฟรนไชส์
อ๋อ
นะครับแม้กระทั่งแมคโดนัลล์นะครับ
ค่ะ
ที่เราเห็นอาหารเช้าของแมคโดนัลล์ก็เกิดจากความคิดของแฟรนไชส์ซี
ค่ะใช่ อืม
นะครับ ฉะนั้น ก็ถือว่า เรามองแฟรนไชส์ซีเป็นผู้ร่วมทุน
ค่ะ
นะครับก็อันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะครับส่วนทำไมต้อง
ค่ะ
Chester's Grills อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ Chester's Grills เราเนี่ยเป็นธุรกิจอาหาร
อาหารใช่คนต้องบริโภคทุกวัน
นะครับงั้น ทุกวัน
ค่ะ
ถ้าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีก็คือถ้า ถ้า Chester's ไม่ดีก็ไม่ไม่ดีทีหลังเขา
ค่ะ
แต่เวลาจะดีปุ๊บเนี่ยก็ถ้าธุรกิจดีเศรษฐกิจดีก็จะดีก่อนเขาธุรกิจอาหารลักษณะจะเป็นแบบนั้น
อันเนี้ยอันนี้ส่วนตัวนะคะก็เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อนานมาแล้วที่มีไข้หวัดนก ที่ระบาดหนักๆเลย Chester's Grills เร็วมากเร็วกว่ายี่ห้ออื่นอย่างหนึ่งคือจัดโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วเรามั่นใจนะคะคือหนึ่งเรามั่นใจในตัว CP ด้วยว่าสินค้าเขาเนี่ยปลอดภัยแน่นอนเพราะฉะนั้นคนก็แห่กันซื้อทั้งๆที่แบบมีกระแสเรื่องไข้หวัดนกอยู่เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันคืออีกหนึ่งความมั่นใจที่ตัวแฟรนไชส์ซีจะจะมั่นใจได้เลยค่ะว่าเราจัดการระบบให้
ด้วยด้วยวัตถุดิบของเรามาจาก CP
ใช
แล้วก็เราตรวจสอบได้ตั้งแต่ต้นทาง
่ ค่ะ
นะครับผมยังจำได้เลยช่วงนั้นรู้สึกไปแจกไก่ที่สนามหลวง
ค่ะ
แจกไก่ทานฟรีแต่พอเป็นของฟรีแล้วก็คนไทยก็ไม่ค่อยกลัว
เออใช่ใช่ค่ะใช่
จะเข้าแถวยาวมาก
นั่นน่ะสิแต่ตอนนั้นก็ happy มากเพราะว่าสี่สิบเก้าบาทข้าวไก่เผ็ดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเรามีการไปไปฝากเขาอะค่ะขอซื้อตอนเช้าแล้วฝากฝากอีกหนึ่งเอาไว้ตอนบ่าย
ครับ ซึ่งซึ่ง
แล้วไปขอทาน
ครับซึ่งสิ่งที่ที่คุณก๊อฟเห็นเนี่ยอาจจะเป็นแค่หน้าร้าน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสำหรับแฟรนไชส์ซีแล้วก็เช่นกันนะครับก็คือเราจะขายไก่ให้กับแฟรนไชส์ซีในราคาครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับบางท่านนี่ซื้อตุนไว้เลยครับการเล่นโปรโมชั่นยาว
ค่ะ
มันมันอาจจะเพราะว่าในตัวระบบของตัวฟาร์มอะฮะ
ค่ะ
เซเว่นเองเลี้ยงด้วยความปิดใช่ไหมในกระบวนการอย่างเงี้ยค่ะนี่คือความเชื่อมั่นละถ้าเกิดลูกค้าเชื่อมั่นในภาวะที่คุณก๊อฟกำลังบอกว่าถ้ามันสะดุดโดยอะไรกลัวว่าธุรกิจมันอาจจะเสียหาย
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดโดยการคัดเลือกตัว Product ก็ดีก็เซเว่นก็ไม่แตกต่างกันการที่คัดเลือกสินค้าให้ตรงใจกับลูกค้าเนี่ยเราเน้นเราคำนึงถึงคุณภาพเป็นหลักด้วยอะค่ะนี่คือกระบวนการเมื่อกี้ที่คุณป้อบอกว่าเอ๊ะทำไมเรามีกระบวนการว่าเข้าไปในร้านเซเว่นเองจะไม่ต้องเจอของหมดอายุนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่
เพราะว่าอันนี้คือความสำคัญหลักๆเลยคือเข้าใจในกลุ่มลูกค้าด้วยผมเชื่อว่าผู้ที่นั่งฟังในวันนี้เองเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าเราก็ต้องเมื่อเราจ่ายเงินซื้อของไปแล้วเราต้องทานได้ใช่ไหมเราต้องได้ทานนะไม่ได้ทานได้เราต้องได้ทานแต่ถ้าไปเจอสินค้าหมดอายุขึ้นมาโอ้โหมันมันมันเป็นหลักเลยของการทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ มันมันจะทำให้เราเสียความรู้สึก
หนึ่งนะฮะเป็น
แล้วก็จะจำด้วยว่าอ๋อสาขาเนี้ยมีของหมดอายุ
ใช่ ใช่ ใช่
อย่าลืมนะคะว่าเซเว่นมีมีเยอะอยู่นะคะในความต้องการ
ค่ะใช่ครับ มันจะเสียไปหมดเลยค่ะ
ใช่ อันนี้ก็แสดงว่ามันก็โยงเข้ามาในเรื่องของทำยังไงจะให้ร้านเราขายดี
ใช่ครับ
แปลว่าตัวผู้บริหารต้องเป็นยังไงคะ
ตัวผู้บริหารเองเขาเมื่อได้มีเวลาปั๊บเนี่ยก็จะเข้ามาดูรายละเอียดเรื่องเหล่านี้ค่ะควบคุมพนักงานด้วยว่าให้ความใส่ใจเรื่องคุณภาพสินค้าเป็นหลักเลยอย่างที่บอกว่าแล้วจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆแฟรนไชส์ซี่เมื่อเข้ามาเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเมื่อเขาอยากจะบริการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือขายของให้กับลูกค้าแล้วเนี่ยก็ต้องขายของที่ดีที่สุดในความรู้สึกของเขาอะค่ะ
ใช่ ค่ะ
ถึงกับแบบบางคนก็พูดว่าอย่าง ลูกค้าก็เหมือนกับพ่อเหมือนแม่อย่างเงี้ยค่ะนี่คือคำที่แฟรนไชส์ซี่เองที่ที่ผมดูแลอยู่นะครับพูดให้ฟังอย่างเงี้ยเราต้องขายของที่ดีที่สุดให้กับเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เลยนะฮะและเป็นคุณสมบัติหลักที่เรามองว่าเนี่ยแหละคือตัวของแฟรนไชส์ซี่เองที่ต้องมีใจในเรื่องของรักบริการและหลักเป็นพื้นฐานหลักในระบบเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการคัดเลือกแต่เราก็จะบอกว่าเออสิ่งที่คุณควรมีต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่
ค่ะ
มันก็คือจะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ
แรกๆเริ่มเดิมทีต้องต้องต้องบอก